สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้องข้อยก็สบายดีค่ะ อันลงคลิปกะบ่ได้ลงคลิปสองมื้อนะจ๊ะพี่น้อง อันเสาร์อาทิตย์ข้อยจะพาลูกออกข้างนอกจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปนะจ๊ะเนาะ ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะอันขอบคุณมากๆเลยเด้อค่ะ ที่เขามาแวะเวียนเข้ามาเบิ่งอันให้กำลังใจข่อยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มื้อนี้ก็จะมานั่งเว้าพื้นเจ้าของสู่ฟังคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าอัน เพราะว่าเว้าเรื่องคนอื่นบ่ได้จ้ะเขาจะมาให้เอา <laughs> เพราะเว้าเรื่องพื้นเจ้าของนี่แหละจ้ะจักหน่อยจักหน่อยเว้าพื้น จักหน่อยเว้าพื้นเจ้าของเบิดก็สิบ่มีแนวเว้าเนาะก็สิเว้าคนใกล้ตัวนี่ล่ะเว้าเรื่องผัวนี่ล่ะบาดนี้ก็สิเว้าให้ผัวแล้วเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> มาจ้ะมาเข้าเรื่องจะเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะว่า ข้อยคบกับฝรั่งใช้เวลานานส่ำใดจั่งบอกพ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ข้อยคบกับแฟนข้อยน่ะหกเดือนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บินมาหาข้อยเนาะคุยกันหกเดือน หลังจากอันบินมาเจอข้อยแล้วเพิ่นก็บินกลับอเมริกาเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเพิ่นบินกลับอเมริกานี่ก็บ่ได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวจ้ะพี่น้องว่าจะ เอาข้อยไปอยู่อเมริกาหรือว่าจะบ่เอาข้อยไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าแฟนข้อยเลาแบบว่ามาเจอข้อยสองอาทิตย์นะพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ที่เลาจะตัดสินใจว่า อ่า จะแต่งงานกับข้อยนะพี่น้องเลาแบบเลาต้องคิดหนักเติบนะพี่น้อง อันก็ใช้เวลาหนึ่งปีเนาะจ้ะเนาะที่เลาแบบแบบใช้เวลาในการแบบว่าทบทวนเจ้าของนะพี่น้อง ยังอยากอยู่เป็นโสดนำนะพี่น้อง ใจหนึ่งก็อยากมีเมีย ใจหนึ่งก็อยากเป็นโสด แต่เลาก็สัมผัสข้อยได้อยู่จ้ะพี่น้องว่าข้อยน่ะก็บ่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นโสดมานานเนาะจ้ะเนาะก็ยังแบบว่า อยากเป็นโสดนะจ้ะพี่น้องเลาก็เลยขอเวลาหนึ่งปีเลาว่า เลาขอเวลาหนึ่งปีในการแบบว่า เลาอยากรู้ตัวเลาเองว่าเลาอยากได้ข้อยอีหลีหรือว่า เลาบ่อยากเดินเรื่องเอาข้อยมาโดยที่ว่าเลายังบ่ทันอยากได้ข้อยนะพี่น้องเลาก็เลย ใช้เวลาอยู่หนึ่งปีเนาะจ้ะเนาะในการตัดสินใจ หลังจากครบหนึ่งปีแล้วเลาก็เลยว่า เธอนั่นอยากมาอเมริกาบ่เลาก็ถามข้อยเนาะ ข้อยก็เลยว่าไปก็ได้อยู่เมืองไทยก็ได้ก็ไปได้เบิดอยู่ได้เบิดจั่งซี้นะ แล้วเลาว่าอ๋อคันซั้นเลาจะเดินเรื่องเอาข้อยมาอเมริกาเด้อเลาว่าจั่งซี้เนาะข้อยก็เลยว่าโอเค ไปอเมริกาก็ไปข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วหลังจากนั้นเนาะเลาก็เดินเรื่องเอาข้อยมาอเมริกานี่ล่ะพี่น้อง ช่วงที่เดินเรื่องวีซาน่ะพี่น้องข้อยก็บ่ได้บอกแม่ข้อยเดะว่าข้อยคบกับฝรั่งอยู่ เพราะว่า อ่า มันสามารถพลิกล็อกได้ตลอดเวลานั่นจ้ะพี่น้อง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ข้อยต้องการชัวร์ที่สุดคือว่าวีซ่าออกแล้วก็จั่งสิบอกแม่ข้อยนะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่รู้ว่าช่วงที่เดินเรื่องวีซ่าน่ะวีซ่ามันจะผ่านบ่จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าเราไปบอกช่วงนั้นแล้วเราบ่ได้มาอเมริกาจั่งซี้เราก็อยากอายเนาะ มันก็สิหน้าแตกจั่งซี้นะพี่น้อง เออ ข้อยก็แบบว่าต้องการให้มันแบบมันชัดมันชัวร์ก่อนข้อยจั่งสิบอกพ่อกับแม่นะพี่น้อง และตอนที่ข้อยคบกับฝรั่งนี่ก็จะจะมีเฉพาะเพื่อนที่ข้อยสนิทที่ว่าอยู่เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะพี่น้องรู้ ถ้าถ้าออกจากละแวกนั้นก็จะบ่มีคนรู้เนาะจ้ะข้อยจะบ่บอกผู้ใดนะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าเราบ่เรายังบ่มีความชัวร์จากผู้ชายนะพี่น้องเราจะบ่ไปกล้าไปบอกผู้ใดว่าเรามีแฟนเป็นฝรั่งนะ จนว่าเราสิได้ความชัดเจนจากผู้ชายผู้ชายนะพี่น้องเราจั่งสิกล้าบอกว่านี่คือแฟนฉันนะจั่งซี้นะ หลังจากนั้นก็เดินเรื่องวีซ่าเนาะจ้ะ เดินเรื่องวีซ่าอยู่ประมาณห้าเดือนข้อยก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะข้อยผ่านวีซ่าห้าเดือน พอข้อยผ่านแฟนเพิ่นก็ plan มาว่าเพิ่นสิมาวันที่เท่านั้นเท่านี้เด้อ อั่นมามาเฮ็ดเรื่องแต่งงานกับข้อยจั่งซี้นะพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็ลางานเนาะจ้ะเนาะข้อยก็ลางานข้อยก็เลยบินไปอุบลนะพี่น้องข้อยก็เลยไปคุยกับแม่ข้อยเรื่องว่าข้อยจะแต่งงานข้อยคบกับฝรั่งอยู่
Daddy,
ข้อยก็
wait.
ข้อยก็อธิบายให้เลาฟังว่าฝรั่งที่ข้อยรู้จักนี่รู้จักจากหมู่บ่ได้รู้จักแบบจากออนไลน์หรือจากไสจั่งซี้นะ แม่ข้อยก็บ่เชื่อพี่น้องแม่ข้อยเลาย้านแบบว่าเขาตั๋วข้อยมาขาย ตั๋วข้อยแบบว่าเอาข้อยมาขายอยู่อเมริกาจั่งซั้นเลาก็เลาก็บ่มีความมั่นใจ แต่ว่าพ่อข้อยน่ะเพิ่นบ่ว่าอิหยังจ้ะเพิ่นเพิ่นก็เชื่อข้อยนั่นล่ะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งแบบว่า อั่น แม่ข้อยเลาบ่เคยไปไสมาไสนะพี่น้องเลาอยู่แต่บ้านเลาก็สิบ่ค่อยรู้โลกข้างนอกพอพอปานใดเนาะจ้ะเนาะ มีแต่พ่อข้อยเพิ่นจะเข้าใจนะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะหลังจากนั้นก็
Daddy, I didn't.
ถึงกำหนดแฟนบินมาเนาะจ้ะเนาะก็อยู่กรุงเทพสองมื้อเนาะจ้ะเนาะก็พาเพิ่นไปแลกเงินเพื่อจะเป็นค่าสินสอดก็ไปซื้อแหวนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนแฟนนี่หาแหวนบ่ได้บัดนี้พี่น้อง อั่นข้อยไปข้อยไปเบิ่งแหวนอยู่เดอะมอลล์เนาะจ้ะเนาะอยู่เดอะมอลล์แหวนเพชรนะจ้ะ แบบใส่ใส่แหวนผัวข้อยนี่หาบ่ได้เลยพี่น้องแบบบ่มีเลย คือเข้าแบบแทบทุกร้านบ่มีใช้พี่น้อง มันมีแต่ใช้คนไทยนะพี่น้อง แล้วก็ไปเห็นอยู่ร้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะที่ว่า มีอยู่วงเดียวที่แฟนข้อยใส่ได้ โดยที่ว่าแฟนก็บ่ได้มักดอกค่ะแหวนวงนั้นมันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดบ่ซื้อวงนั้นก็คือว่าบ่มีแหวนแล้วนะงานแต่งก็สิบ่มีแหวน ก็เลยได้ซื้อแหวนวงนั้นในราคาหนึ่งหมื่นบาทเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าซื้อมาก็เลาก็บ่มักจ้ะซื้อเพราะว่า อันเพราะว่าการเข้าพิธีแต่งงานมันก็ต้องมีแหวนนะพี่น้องนั่นแหละจ้ะก็เลยซื้อแต่ว่ามาฮอดอเมริกาเพิ่นก็ซื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะข้อยก็ซื้อใหม่อีก <laughs> ต่างคนต่างซื้อใหม่อีกนะจ้ะแบบก็ซื้อเก็บไว้ซะล่ะค่ะนั่นแหละจ้ะก็กลับไปบ้านเนาะจ้ะเนาะกลับไปบ้านข้อยก็แต่งงานแบบว่าผูกข้อไม้ข้อมือเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้จัดงานแบบว่าเป็นพิธีอ่าแบบจะแบบอิหยังใหญ่โตเนาะจ้ะเนาะอันเพราะว่าอันข้อยมีจำกัดเวลาไปบ้านนะพี่น้องถ้าเกิดว่าข้อยเข้าข้อยอยู่ศาสนาข้อยอยู่ศาสนาคริสต์พี่น้องถ้าสิแต่งงานเข้าโบสถ์ข้อยต้องไปวัดก่อนกับผัวประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อไปให้คุณพ่อเพิ่นอิหยังนี่แหละข้อยก็ประมาณนั้นแหละจ้ะตามศาสนาคริสต์เนาะหลังจากนั้นก็ผูกข้อไม้ข้อมือซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพ่อข้อยเพิ่นบอกว่าพวกโตห้ามแต่งโตเด้ให้ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเพราะว่าถ้าแต่งโตก็ต้องเข้าวัดจั่งซี้เข้าโบสถ์จั่งซี้นะข้อยก็เลยบ่ได้แต่งโตเนาะจ้ะเนาะก็เป็นผูกข้อไม้ข้อมือธรรมดาเนาะจ้ะเนาะคลิปที่ข้อยแต่งงานน่ะข้อยก็เอาลง YouTube ไปอยู่เด้อจ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่าอันคนรุ่นเก่าๆรุ่นที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี ข้อยตั้งแต่ข้อยเฮ็ดคลิปแรกๆแล้วเพิ่นจะเห็นทุกคลิปแล้วจ้ะแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะไปหาไล่เบิ่งได้เด้อจ้ะมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคลิปที่ข้อยว่าอันที่ว่าสามีไปฝรั่งไปบ้านแล้วเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะอันไปไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี ใหม่จ้ะแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นรู้เบิดแล้วล่ะจ้ะนั่นแหละจ้ะข้อยก็เลยไปบอกแม่ข้อยตอนนั้นแหละจ้ะตอนที่ว่าอันผัวสิมาอันแต่งงานอยู่บ้านนั่นแหละจ้ะมารู้มื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะก่อนหน้านั้นก็บ่กล้าบอกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะจ้ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งข้อยอายุหลายนะพี่น้องข้อยจะรักษาหน้ารักษาตาข้อยนะพี่น้องโดยที่ว่าถ้าบ่จริงบ่ชัวร์บ่ชัดอิหยังข้อยก็สิบ่เว้านะพี่น้องข้อยจะเว้าเฉพาะที่ว่าข้อยชัวร์แล้วข้อยชัดแล้วจั่งซี้ข้อยจั่งสิเว้าเนาะจ้ะเนาะอีกอย่างหนึ่งแฟนเพิ่นว่าช่วงระหว่างปีหนึ่งนะจ้ะที่ว่าเพิ่นทบทวนนะมันก็เป็นช่วงที่ว่าเพิ่นทำงานให้ที่ว่าหลายขึ้นนะพี่น้องเพื่อว่าอยากเก็บเงินนะพี่น้องเพราะว่าข้อยสิเอาข้อยมาอันอเมริกาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจึงได้ตัดสินใจอ่าเอาข้อยมานะเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นก็รักข้อยนั่นล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นโสดมานานนะจ้ะพี่น้องยังบ่คิดอยากแต่งงานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าอีกอย่างเพิ่นก็อายุหลายนำแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าอันตอนนั้นแฟนข้อยเพิ่นอายุอันสามสิบสี่จ้ะพี่น้องเพิ่นก็อายุหลายนำเพิ่นก็เลยว่าอาจอาจจะถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ที่จะแต่งงานจั่งซี้นะจ้ะมันก็เลยเป็นเวลาที่เหมาะเจาะกันพอดีเนี่ยจ้ะพี่น้องก็หนึ่งปีเนาะจ้ะเนาะแฟนใช้เวลาในการแบบว่าอ่าคิดทบทวนเจ้าของเรื่องที่ว่าจะเอาข้อยมาเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะหลังจากนั้นเนาะอันผัวข่อยเพิ่นอยู่บ้านนะจ้ะพี่น้องอันชาวบงชาวบ้านก็มักมักพี่น้องเขาเจ้าว่าผัวข่อยน่ะแบบเราแบบเรายิ้มเก่งผัวข่อยยิ้มเก่งเข้าคนเก่งมีแต่คนฮักคนมักนะจ๊ะอันทั่วหมู่บ้านเลยผัวข่อยนะ <laughs> เป็นฝรั่งที่ว่าอันไปไสก็มีแต่คนเอิ้นใส่แล้วก็อันอันม่วนนะพี่น้องแบบสนุกแบบมักไปเลยนะจ๊ะอยากอยากไปอยู่บ้านอยากไปอยู่แถวบ้านข่อยเนาะจ้ะละช่วงที่ไปมันเป็นช่วงที่ว่าอันป่ามันนะพี่น้องมันสำปะหลังนะมันเขียวเต็มไปเบิดนะมันละเบิ่งงามเนาะจ้ะเนาะยามมื้อแลงเราก็สิขี่รถเล่นเนาะจ้ะขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นก็อยู่อยู่บ้านสองอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะข่อยก็บินมากรุงเทพแล้วก็ข่อยก็บินมาอเมริกาเลยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันมันก็มีหลายอย่างอยู่จ้ะคิดพ้ออันใดก็สิเอามาเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะพี่น้องบางเทื่อก็คิดบ่ออก <laughs> จักสิเว้าอิหยังสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะอันถ้าพวกเจ้ามีแฟนเป็นต่างชาตินะจ้ะเจ้าพวกเจ้าก็เอาให้ชัดให้ชัวร์เด้อจ้ะเด้อค่อยบอกพ่อบอกแม่แบบว่าอย่าเพิ่งไปบอกเพิ่นตอนที่ว่ายังคบกันอยู่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอาจจะเลิกลากันได้เนาะจ้ะเนาะบ่มีอิหยังแน่นอนถ้าถ้าเกิดว่าเขาแบบมั่นอกมั่นใจและเดินเรื่องว่าเฮามาต่างประเทศหรือว่าแบบรับเลี้ยงดูแลเฮาส่งเงินเฮาดูแลเฮาจั่งซี้ค่อยบอกพ่อบอกแม่เนาะจ้ะเนาะถ้าช่วงที่ว่ายังคบๆกันอยู่ยังบ่รู้ว่าสถานการณ์สิเป็นแฟนหรือสิบ่เป็นแฟนนี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งบอกพ่อบอกแม่อย่าเพิ่งบอกหมู่หมู่พวกก็อย่าสู่ไปบอกพี่น้องถ้าเอาให้ชัดให้ชัวร์ค่อยบอกทีเดียวเนาะจ้ะเนาะอันมันจั่งสิดีนะจ้ะพี่น้องเพื่อนเพื่อนก็บอกได้อยู่จ้ะบอกเฉพาะเพื่อนสนิทเนาะจ้ะเนาะบ่จำเป็นก็บ่อยากให้คนรู้เนาะจ้ะเนาะก็คือว่าอันคบแบบเงียบๆไปเนาะจ้ะเนาะมื้อใดที่ว่าทางผู้ชายเขาแบบว่าอันโอเคแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นล่ะจ้ะเจ้าเจ้าจั่งเปิดเผยเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเป็นแบบเรื่องดีๆกับเจ้านั่นล่ะจ้ะบ่ได้เป็นผลดีกับไผดอกจ้ะอันนี้ถ้าเจ้าแบบบ่สนก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะอันนี้มันแล้วแต่ความคิดของไผของมันเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับข่อยน่ะข่อยคิดแนวนี้จ้ะข่อยอาจจะเป็นคนหัวโบราณเนาะจ้ะเนาะอันพวกเจ้าอาจจะเป็นคนสมัยใหม่ถ้าข้อยเว้าผิดเว้าบ่ถูกข้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้ออันแบบว่าอันคือว่าล่ะเนาะแบบว่าอันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะมักแบบใดก็เฮ็ดเอาแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋าลูกเสียงดังละจ้าอันมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ